สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เลวมากทักษิณของขึ้น จวกคนปล่อยข่าวบีบหญิงหน่อยลงผู้ว่ากทม ด้านหญิงหน่อยขออย่าเชื่อ ปมทักษิณไฟเขียวลงผู้ว่ากทม เสี่ยงเพื่อไทยถูกยุบ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายงานข่าวจากพรรคเพื่อไทยแจ้งว่า จากกรณีกระแสข่าว บีบคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย ให้ลดบทบาทภายในพรรค รวมถึงมีข่าวว่า คุณทักษิณชินวัตร เป็นผู้เคาะให้คุณหญิงสุดารัตน์มาลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หรือผู้ว่ากทมนั้น มีรายงานว่าภายหลังจากที่มีกระแสข่าวแพร่สะพัดคุณทักษิณเป็นผู้ส่งสัญญาณมาให้คุณหญิงสุดารัตน์ลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมในนามพรรคเพื่อไทย ได้มีสสอีสานคนหนึ่งส่งข้อความทางไลน์ ไปถามคุณทักษิณว่าจริงหรือไม่ที่สนับสนุนให้คุณหญิงสุดารัตน์ลงสมัครผู้ว่ากทม โดยคุณทักษิณได้ตอบกลับมาว่าไม่ทราบเรื่องเลย คนที่ปล่อยข่าวมาเช่นนี้แย่มาก เลวมาก ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย ได้กล่าวถึงกระแสข่าวว่า ตนเองได้ไฟเขียวจากคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีให้ลงสมัครรับเลือกตั้ง เป็นผู้ว่ากทมในนามพรรคเพื่อไทยว่า กระแสข่าวดังกล่าวอาจทำให้พรรคถูกยุบได้ เป็นกระแสข่าวที่อันตรายมาก จึงขออย่าไปหลงเชื่อ กระแสข่าวที่ไม่กล้าเปิดเผยชื่อ ส่วนจะเป็นใครนั้นยังไม่ได้คิดว่าจะเป็นใคร แต่อยากเชิญชวนทุกคนโดยเฉพาะคนที่อยู่ในซีกประชาธิปไตยให้มาช่วยกัน ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยเปิดเผยด้วยว่าเรื่องดังกล่าวได้ปรึกษาหารือกับหัวหน้าพรรคและผู้ใหญ่ในพรรคว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมีความสำคัญโดยเฉพาะในยุคที่สถานการณ์บ้านเมืองเป็นเช่นนี้พรรคเพื่อไทยในฐานะเป็นพรรคลำดับต้นๆที่ส่งเสริมการกระจายอำนาจการปกครองเพราะเชื่อว่าจะทำให้บ้านเมืองมีความเจริญและเป็นโอกาสที่คนตัวเล็กจะเข้าถึงทรัพยากรและสามารถลืมตาอ้าปากได้จึงได้หารือว่าตลอด หก ปีที่ไม่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้น ทำให้ระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการของประชาชนคนกรุงเทพไม่ได้รับการดูแลเช่นเดียวกับเรื่องสุขอนามัยจะเห็นได้ว่าปัญหาไข้เลือดออกปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าเพิ่มสูงขึ้นนั่นเป็นเพราะไม่มีตัวแทนของประชาชนเข้าไปดูแล ซึ่งคนมาจากการแต่งตั้งไม่เข้าใจหัวอกของประชาชน ขณะที่ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของคนกรุงก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก ขาดโอกาส ที่คนเป็นตัวแทนประชาชน คนที่เข้าอกเข้าใจ คนกรุงเทพได้เข้าไปทำหน้าที่โดยเฉพาะเข้าใจว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับคนกรุงเทพได้อย่างไร คุณหญิงสุดารัตน์กล่าว งานนี้อยู่ยากขึ้น ชาวไทยในต่างประเทศร่วมแสดงพลัง เรียกร้องประชาธิปไตย ขับไล่เผด็จการ คนไทยในต่างแดนที่ต่อต้านรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เริ่มจัดกิจกรรมประท้วงในหลายเมืองใหญ่ สอดรับกับกระแสการเรียกร้องของผู้ประท้วงในประเทศไทย หลังการประท้วงต่อต้านรัฐบาลที่จัดโดยกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเยาวชนปลดแอกบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้มีการจัดประท้วงตามมาในหลายจังหวัดทั่วประเทศไทย โดยมีข้อเรียกร้องเดียวกันก็คือ ยุบสภา หยุดคุกคามประชาชน และร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โดยล่าสุดได้มีการเคลื่อนไหวในทำนองเดียวกันในต่างประเทศด้วย ราวๆ สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ตามเวลาท้องถิ่นในกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร กลุ่มคนไทยได้รวมตัวกันที่โบสถ์เซนต์มาร์ติน บริเวณจัตุรัสทราฟัลการ์ กลางกรุงลอนดอน จัดกิจกรรมที่ชื่อว่า อยู่อังกฤษขอพิชิตเผด็จการ นักศึกษาที่เป็นแกนนำจัดกิจกรรมนี้กล่าวกับ บี บี ซี ไทยว่ามีคนมาร่วมกิจกรรมราวๆ สามสิบ คน ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาทั้งในลอนดอน และบางส่วนมาจากเมืองทางใต้ของอังกฤษ รูปแบบการชุมนุมเป็นการพูดผ่านโทรโข่งและเขียนแผ่นป้ายประท้วง ต่อต้านความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทย และย้ำข้อเรียกร้องเดียวกับการประท้วงที่เกิดขึ้นในไทยคือยุบสภา หยุดคุกคามประชาชนและร่างรัฐธรรมนูญใหม่ นักศึกษาคนดังกล่าวระบุว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและใช้เวลาราวๆ สามสิบ นาที โดยจะมีการจัดกิจกรรมต่อเนื่อง แต่ยังไม่ได้กำหนดวันที่ชัดเจน ส่วนไม่กี่วันก่อนนี้ ได้มีการจัดกิจกรรมต่อต้านรัฐบาลในเมืองอื่นๆ รวมถึงกรุงปารีสของฝรั่งเศส และนครนิวยอร์กของสหรัฐ เมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคม คนไทยในกรุงปารีส และกลุ่มผู้ลี้ภัยราว ยี่สิบ คน เปิดปราศัยโจมตีรัฐบาล และสถาบันชั้นสูง พร้อมทั้งอ่านแถลงการณ์ของเครือข่ายแรงงานไทยในยุโรป ซึ่งได้เอ่ยถึงการประท้วงในประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาและยังเรียกร้องให้ประชาคมโลกสนับสนุนการเคลื่อนไหวต่อต้านเผด็จการในประเทศไทยด้วย ส่วนคนไทยในสหรัฐได้ชุมนุมกันที่หน้าสถานกงสุลไทยในนครนิวยอร์กเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ตามรายงานข่าวของเว็บไซต์ประชาไทยระบุว่า เมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่น กลุ่มคนไทย ได้จัดกิจกรรมนิวยอร์กเกอร์ร่วมไล่เผด็จการเพ้อเจ้อในสภา ประชาไทยรายงานอีกว่าผู้ร่วมชุมนุมได้ยืนไว้อาลัยให้ผู้ลี้ภัยที่เสียชีวิตหนึ่งนาที และมีการจัดกิจกรรมกินพิซซ่าด้วยก่อนจะแยกย้ายกันอย่างสงบ โดยมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพการประท้วงในนครนิวยอร์กพร้อมกับเขียนข้อความว่าพลังชาวนิวยอร์กไล่เผด็จการขอร่วมต่อสู้และส่งแรงใจไปให้คนไทยทุกคนที่ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมประชาธิปไตยที่แท้จริง เราจะไม่ทนอีกต่อไป หลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ได้เวลาไล่เผด็จการที่ทำงานไม่เป็นแต่อยากอยู่นานๆ คนส่วนมากไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะรู้ทัน พวกจะพาประเทศล่มสลาย จึงต้องออกมาปกป้องประเทศของเขา ควรจะคิดได้แล้วนะ พวกผู้ดีจอมปลอมทั้งหลาย ห้ามอะไรก็ห้ามได้ แต่จะมาห้ามคนไม่ให้คิด มันเป็นไปไม่ได้ ทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเอง ถ้าเป็นคนปกติ แต่ถ้าปัญญาอ่อนก็ต้องให้คนอื่นคิดให้ ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ชีวิตของตัวเองค่ะ ความคิดเป็นของทุกคนอย่างเสรี แต่ในประเทศไทย ยังไม่ได้เป็นเสรีในความคิด ยังมีคนโง่ที่ใช้อำนาจข่มขู่ ห้ามคนคิดต่าง อยู่ บ้าอำนาจคนไทยไม่มีอิสระในการออกความคิดเห็นในการเมือง สริมดิ้นเยอะจังนะงานนี้ ช่วยกันไล่รัฐบาลชั่วๆกันเถอะ ดีใจมากที่คนไทยรักชาติออกมาช่วยกันไล่ไอ้พวกสมองทึมทำจนบ้านเมืองพังพินาศ มีหนี้สินท่วมหัว เงินเก่าที่คนดีหาไว้ให้ เอาไปใช้อะไรจนเกลี้ยง แถมพกหนี้มาให้ประชาชนใช้หนี้กันกี่ชาติถึงจะปลดหนี้ได้นะ แถมทำร้ายลูกหลานคนไทยที่ออกไปเรียกร้องสิทธิให้กลับมาเป็นประชาธิปไตย มันก็ไม่พอใจ มันออกมาข่มขู่ทำร้ายลูกหลานคนไทยที่รักชาติรักแผ่นดิน ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยในอีกหลายๆประเทศที่ออกมา ร่วมแรงช่วยกัน ดึงชาติดึงแผ่นดินไว้ ให้มีแผ่นดินเหลืออยู่ได้บ้าง งานนี้มีหน้าแตก อาชีวะฝั่งธนยืนข้างนักศึกษา ชวนชุมนุมแสดงพลัง ช่วยปกป้องประชาธิปไตย หลังก่อนหน้านี้กลุ่มอาชีวะช่วยชาตินัดชุมนุม สามสิบ กรกฎาคม ต้านม็อบเยาวชน ซึ่งล่าสุดลั่นล่อนแถลงการรวดสองฉบับ นัดแถลงจุดยืนปกป้องสถาบัน อาชีวะฝั่งธนยืนข้างนักศึกษาชวนชุมนุมวงเวียนใหญ่ ช่วยปกป้องพวกจ้องทำลาย หลังกลุ่มอาชีวะช่วยชาติ นัดชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เพื่อแสดงพลังเชียร์รัฐบาล ขณะเดียวกันกับที่กลุ่มเยาวชนปลดแอก นัดชุมนุมที่อนุสาวรีย์พระเจ้าตากมหาราช เพื่อขับไล่รัฐบาลในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ ล่าสุด เฟซบุ๊กเพจ ฟันเฟืองธนบุรี ลูกหลานพระเจ้าตาก ปกป้องประชาธิปไตย ที่ระบุว่าเป็นกลุ่มนักเรียนอาชีวะ โพสต์ข้อความเชิญชวนความว่า ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆ เข้าร่วมแสดงพลังกับนิสิตนักศึกษา ได้ที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ วันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา ทั้งนี้เพจดังกล่าวระบุว่าการออกมาชุมนุมครั้งนี้เพื่อปกป้องกลุ่มนักศึกษาที่ถูกจ้องจะทำลาย รวมพลังคนอาชีวะขับไล่เผด็จการ แฮชแท็ก แล้วพบกันครับพี่น้อง แฮชแท็ก ออกมาให้รู้อาชีวะที่ดี ต้องปกป้องประชาชนและประชาธิปไตย โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมากลุ่มอาชีวะช่วยชาติได้ออกแถลงการฉบับที่หนึ่งทับสองห้าหกสามเพื่อประชาธิปไตยด้วยใจที่จงรักภักดี โดยมีเนื้อหาระบุว่า จากการที่กลุ่มเยาวชนปลดแอกและสนทได้จัดกิจกรรมทางการเมือง ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมขึ้น และต่อมาได้เกิดการจัดกิจกรรมในลักษณะเดียวกัน โดยกลุ่มนักเรียน นักศึกษาและมวลชนในหลายพื้นที่ทั่วประเทศนั้น กิจกรรมดังกล่าวแม้จะยื่นข้อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออก ยุบสภาและแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย แต่ปรากฏหลักฐานและข้อเท็จจริงว่า มีการแสดงออกเพื่อต้องการท้าทาย ต่อต้าน หรือกระทั่งล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งโดยทางตรงและโดยทางอ้อม และมีการนำข้อมูลอันเป็นเท็จและเฟคนิวส์เพื่อปลุกระดมให้เกิดความเข้าใจผิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้อง และจุดประสงค์ของการชุมนุมเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์และรัฐบาลแต่อย่างใด อีกทั้งเป็นการกระทำที่สุ่มเสี่ยงให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นในสังคมไทย แต่กระนั้นทางแกนนำการชุมนุมกลับบ่ายเบี่ยงหรือปฏิเสธ โดยยืนกรานเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ กับหลักฐานและข้อเท็จจริงดังกล่าวแม้แต่น้อย ซึ่งการกระทำที่ท้าทาย และต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ดังกล่าว สร้างความสับสนและความเป็นกังวลให้กับประชาชนทั่วไปในวงกว้าง ว่าจะส่งผลต่อการควบคุมสถานการณ์ แพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ได้ทำได้อย่าง มีประสิทธิภาพจนเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลก รวมถึงการแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่จะตามมาซึ่งเป็นปัญหาที่แท้จริงที่กระทบต่อความเดือดร้อนของประชาชนในวงกว้าง ทางกลุ่มอาชีวะช่วยชาติซึ่งมีความจงรักภักดีและเห็นว่าชาติศาสน์กษัตริย์ยังเป็นหมุดหมายที่สำคัญของระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขจึงขอแสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้น ทางกลุ่มอาชีวะช่วยชาติมิได้ต่อต้านการชุมนุมทางการเมืองด้วยเจตนาเพื่อรักษาประชาธิปไตยแต่ต้องตระหนักถึงการกระทำที่ไม่ก้าวล่วงไปในขอบเขต ที่อาจนำสังคมไทยเสี่ยงต่อการเผชิญหน้ากันด้วยความรุนแรงเหมือนเมื่อครั้งที่เคยเกิดขึ้นแล้วในเหตุการณ์ หก ตุลา ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทั้งนี้ทางกลุ่มอาชีวะช่วยชาติจะเคลื่อนไหวโดยจะดำเนินกิจกรรมให้ข้อมูลข้อเท็จจริงที่ถูกต้องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์และเจตนาที่แท้จริงและผู้ที่อยู่เบื้องหลังการใช้เยาวชนเป็นเครื่องมือในการต่อต้านล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ นอกจากนี้กลุ่มอาชีวะช่วยชาติยังประกาศนัดชุมนุมวันที่ สามสิบ กรกฎาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ซึ่งล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มอาชีวะช่วยชาติได้ออกประกาศฉบับที่สองและสามติดต่อกันเพื่อชี้แจงเกี่ยวกับความจัดกิจกรรม ชุมนุมเคลื่อนไหวทางการเมืองหลังจากที่ก่อนหน้านั้นมีการออกแถลงการฉบับแรกเพื่อประกาศจุดยืนออกมาร่วมปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเวลา สิบสี่นาฬิกา โดยประกาศฉบับที่สองระบุว่าการที่อาชีวะช่วยชาติจะออกมาแสดงจุดยืนในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมเวลา สิบสี่นาฬิกา ณ บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขอเน้นย้ำว่าไม่ใช่การชุมนุมแต่เป็นการแถลงจุดยืนเพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์หลังจากแถลงการเสร็จทางกลุ่มอาชีวะช่วยชาติจะร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีจบการแถลงการจึงแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน แฮชแท็ก ส่วนจะมีกลุ่มมวลชนและกลุ่มอาชีวะสถาบันต่างๆที่จะมาให้กำลังใจขอให้ดูการแถลงการอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย แฮชแท็ก ขอให้ทุกคนที่มาร่วมแถลงการครั้งนี้ใส่แมส สำหรับประกาศฉบับที่สามเป็นการแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับการใช้สัญลักษณ์ของกลุ่มอาชีวะช่วยชาติที่จะมาร่วมแถลงการในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่นาฬิกา ขอให้ยึดสัญลักษณ์นี้เป็นหลัก แฮชแท็ก ณ บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แฮชแท็ก ชาติ แฮชแท็ก ศาสตร์ แฮชแท็ก กษัตริย์ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด แนวหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี